ไม่ว่างานจะยุ่งหรือว่ารัดตัวขนาดไหนเนี่ย แต่ว่า ซี อี โอ ระดับโลกนะคะ อย่าง Jeff Bezos มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ย ถือคติเลยนะคะว่าต้องนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ หก ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะต้นก็เลยจะมีเทคนิคการนอนหลับให้มีประสิทธิภาพของ Jeff Bezos แห่ง Amazon มาฝากทุกคนใน What's Trending อี พี นี้กันค่ะ Jeff Bezos นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะคะว่าในฐานะผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีหน้าที่อยู่ไม่กี่อย่างนะคะในแต่ละวัน แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับมูลค่าของบริษัทอย่างมหาศาลเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันคุ้มแล้วล่ะคะที่การตัดสินใจในแต่ละครั้งเนี่ยจะถูกลดทอนคุณภาพลงเพียงเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าหงุดหงิดจากการนอนหลับไม่เพียงพอนั่นเองค่ะเจฟยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่มชั่วโมงการนอนหลับอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และจะทำยังไงให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพเหมือน ซี อี โอ ระดับโลกคนนี้เนี่ยต้นจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราปรับกิจวัตรโดยรวมของเราก่อนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ Jeff Bezos เนี่ยจะตื่นมาอ่านหนังสือพิมพ์ทุกๆเช้านะคะ แล้วก็รับประทานอาหารกับครอบครัว แล้วค่อยประชุมหลัง สิบ โมงเป็นต้นไปค่ะ ให้เราทำกิจวัตรต่างๆเหล่านี้ซ้ำไปในทุกๆวันนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งช่วงวันหยุดเลยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยปิดไฟก่อนนอนอย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยคุ้นชินกับความมืด และเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับแสงสีฟ้าก่อนนอนด้วยนะคะ อย่างเช่นการเล่นมือถือแม้กระทั่งตอนที่ปิดไฟไปแล้วก็ไม่ควรทำค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะ เราไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนค่ะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เอื้อต่อการพักผ่อนที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาเวลางีบระหว่างวันบ้างค่ะ ช่วงที่ Jeff Bezos นะคะทำงานด้านคอมพิวเตอร์ให้กับธนาคารใน Wall Street เนี่ย เขาจะพกถุงนอนนะคะไปที่ที่ทำงานเนี่ยตลอดทุกๆวันเลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เราก็จะรู้เลยว่า Jeff Bezos เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการนอนมากๆเลยค่ะ Jeff Bezos เนี่ยยังแนะนำอีกด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดมาดูแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้ตารางงานเราจะต้องกระทบกับเวลานอนของเราแน่ๆ จะต้องมีความเครียดที่ทำให้เราไม่สามารถนอนในเวลาเดิมได้เนี่ยเขาแนะนำเลยค่ะว่าให้เราเนี่ยหาเวลางีบระหว่างวันจะดีที่สุด ซึ่งเวลาที่ดีที่สุดในการงีบก็คือช่วงบ่ายนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการทำงานที่ส่งผลกับความเครียดในตอนเช้าค่ะ Jeff Bezos จะบอกเอาไว้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะไม่นัดประชุมสำคัญสำคัญในช่วงเช้าเลย เพราะเขาเนี่ยมองว่าการทำแบบนี้นะคะจะทำให้คุณภาพการนอนในคืนก่อนหน้าย่ำแย่ลง เพราะเราเนี่ยจะรู้สึกกระวนกระวายใจกับนัดครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าแพนิคกับนาฬิกาปลุกว่าประชุมของเราเนี่ยจะเริ่มแล้วในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณภาพการนอนของเราย่ำแย่หรือว่ามีประสิทธิภาพน้อยลงนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะ อย่าตัดชั่วโมงการนอนออกไปโดยไม่จำเป็นค่ะ หลายครั้งนะคะ เวลาที่เราทำงานบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำงานต่ออีกหน่อยนอนดึกก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเจฟบอกว่าต่อให้เราเนี่ยตัดชั่วโมงการนอนหลับออกไป สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบกับคุณภาพการนอนในระยะยาวได้ค่ะ และแน่นอนว่ามันก็จะเกิดโรคต่างๆตามมาอีกมากมายค่ะ และเขายังแนะนำอีกด้วยนะคะว่าไม่ให้เราเนี่ยใช้กาแฟในการยื้อเวลาในการนอนค่ะเพราะถึงแม้ว่าเราจะตาสว่างยังไงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าร่างกายของเราไม่ต้องการการพักผ่อนนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้สมองของเราประมวลผลช้า แล้วก็เสียสมดุลทางอารมณ์ไปนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ สี่ เคล็ดลับนะคะของ Jeff Bezos ค่ะที่เขาถือเลยนะคะว่าเป็น สี่ หลักการสำคัญสำหรับการนอนของเขานั่นเองค่ะสำหรับใครตอนนี้นะคะที่กำลังอดหลับอดนอนเพื่อทำงานให้เสร็จอยู่นะคะ ก็ควรจะปรับกิจวัตรของตัวเองใหม่ แล้วก็พยายามให้เราคุ้นชินกับกิจวัตรใหม่นี้นะคะ จากนั้นเรื่องของการกินการทำงานหรือว่าการนอนหลับของเราเนี่ยก็จะมีลำดับขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการ What's Trending นะคะ ฝากทุกคนติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trend ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ